สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแกะรอยกราฟเปิดตำราเทรดวันนี้วันที่ 30 นะครับตุลาคม 2563 นะครับมา Update ทิศทางต่อจากคลิปเมื่อวานกันหน่อยนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับก็ นะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระก็อย่างที่เคยบอกทุกๆ ครั้งนะครับว่ารายการของเราเป็นเพียงรายการที่แชร์มุมมองส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นการชี้แนะชี้นำให้เกิดการลงทุนแต่ประการใดนะครับหากเพื่อนๆตัดสินใจในการลงทุนใดๆต้องใช้มุมมองและพิจารณญาณของเพื่อนๆเองเท่านั้นนะครับ มา Update ทิศทางนะครับราคา Bitcoin กันต่อนะครับในมุมมองของการลงเป็นคลื่น4เนี่ยตกลงคลื่น4เนี่ยจะเอายังไงนะฮะ ก็ในคลิปเมื่อวานนะครับสิ่งที่ผม expect ก็คือชุดนี้ลงมาเป็น 5 คลื่นเนี่ยนะครับแล้วตัวนี้จะขึ้นมาเป็น leading แล้วก็ลงมาเป็น A B C เนี่ยนะครับ คือถ้าหากมองกันในลักษณะของการเป็นตัวนี้เป็น leading เนี่ยนะครับมันก็พอจะอนุมานได้ว่าถ้าตัวนี้เป็น A B C เนี่ยนะครับมันก็จะมีการทิ้งตัวที่ยาวนะครับแต่ว่าการทิ้งตัวลงมาตรงนี้นะครับมันลงมาคือชุดนี้เมื่อคืนนี้ขึ้นมาเป็น 5 คลื่นนะครับเป็น 5 คลื่นแล้วพักตัวเนี่ยนะครับแล้วขึ้นมาอีก 5 คลื่นเล็กๆตัวนี้นะครับ คือมันมีหลายมุมมองในความคิดเมื่อคืนนี้ในส่วนของผมนะ คือแล้วทีเนี้ยถ้าหากว่าตัวนี้จะเป็น A B C เนี่ยตัวนี้ไม่ควรที่ทำ new low new high นะครับแต่บังเอิญว่ามันขึ้นไปทำ new high นะครับดังนั้นนะฮะ มุมมองชุดนี้ผม จึงมองว่าชุดนี้เป็น A B C นะครับโดยชุดนี้น่าจะนะครับไม่ใช่ leading นะครับคือมันฟอร์มตัวลักษณะคล้ายๆ leading อ่ะแต่มันมีโอกาสที่เป็น triangle แล้วตัวนี้ลงมาเป็น 1 2 3 4 5 ลักษณะเนี่ยนะครับโดยชุดทั้งชุดเนี่ยก็กลายเป็น truncate zigzag นะฮะโดยผมมองว่าตัวนี้เป็น truncate zigzag นะฮะแล้วไอ้ตัวที่ขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ย5คลื่นเนี่ยนะครับ เมื่อคืนผมก็นะฮะมอนิเตอร์ในชุดนี้นะครับถ้ามันขึ้นมา 5 คลื่นจบนะครับก็ expect ว่าถ้าหากว่ามันพักตัวแล้วมันขึ้นมาอีก มันขึ้นมานะครับ แล้วขึ้นมาเป็นลักษณะ 5 คลื่นนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ที่ชุดนี้มันจะดีดตัวขึ้นไปเลยคือจะขึ้นมาเป็นลักษณะ แบบนี้นะ ก็ขึ้นมาเป็น 5 คลื่นแบบนี้นะครับโดยคลื่นนี้ มองว่าจะขึ้นเป็นคลื่น1เนี่ยนะคลื่น1ของคลื่น3สีแดงเล็กๆเนี่ยนะฮะแต่การพักตัวลงมาเนี่ยนะครับมันหลุดโลนะครับเงื่อนไขนี้ก็เลยหยุดนะครับก็เลยจบไปนะครับการจะบูลลิชขึ้นไปเลยก็เลยยังไม่เกิดนะครับแล้วทีนี้มานับรวม ภาพรวมของคลื่นเนี่ยนะถ้าชุดนี้เป็น truncate นะตัวนี้ก็เป็น truncate นะตัวนี้ก็มองว่าเป็น truncate zigzag เหมือนกันนะครับดังนั้น คลื่นขึ้นมาลงมาแบบนี้3 3เนี่ยนะครับถ้าตัวนี้ทิ้งตัวลงมา5มันจะมีอยู่ ใน 2-3 กรณีนะกรณีหนึ่งก็คือชุดนี้เป็น A นะครับ B แล้วก็ทิ้งตัวเป็น C นะครับโดยชุดนี้จะลงมาเป็น 5 คลื่นโดยเริ่มต้นจากตรงนี้นะเพราะว่าตัวนี้ขึ้นมาเป็นซิกแซกเป็นทางเขตเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ต้องลงมาเป็น 1 2ใช่ไหม3 4 5นะครับแล้วก็ต้องควรที่จะนะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องมาดูว่าถ้าจะเป็น flat นะ คือมันมองได้เป็น ในชุด correction เนี่ยมันมองได้ค่อนข้างหลากหลายในการ retest ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สิต้องกลับหัวนะครับต้องกลับหัว การ retest ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันขึ้นไปที่นะ 78.6 มันเป็น wick B มันให้ความเขาเรียกว่า ให้ความน่ากังขาอีกแล้วนะครับก็คือมันอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เป็นลักษณะ wick B แบบนี้ก็ได้นะครับลงมาเป็น5คลื่นแล้วจบไหมนะฮะ เนี่ยนะครับคือชุดนี้จะเป็น A B C แบบนี้แล้วขึ้นไปเลย หนึ่งกรณีนะคือจะกลายเป็น wick B คือเป็น flat ตระกูล wick B หรือไอชุดนี้ลงมาเป็น5คลื่นแล้วขึ้นมา เป็นลักษณะแบบทางเขตแบบนี้นะครับคือลงมาเป็น5คลื่นแล้วขึ้นมา3คลื่นแล้วก็พักตัวอีก1คลื่นเนี่ย ก็จะกลายเป็น triangle นะครับดังนั้นมุมมอง ในการมอนิเตอร์ตรงจุดนี้นะฮะ เนี่ยนะครับมีอยู่2รูปแบบนั่นก็คือการเป็น A แบบนี้นะครับ B ตรงนี้นะครับแล้วก็ C จบขึ้นเลยนะฮะ โอ้ค่อนข้างที่จะนะฮะค่อนข้างที่จะแบบ เดาใจยากนะครับเดาใจยากพอสมควรนะครับถ้าชุดนี้นะครับลงมาเป็น1 2นะครับ3 4 5นะครับจบ แล้วการขึ้นไปชุดแรกเนี่ยนะครับการขึ้นไปชุดแรกเนี่ย ขึ้น1เนี่ยนะครับถ้ามันดีตัวขึ้นมานะฮะ คือโอเคแหละนะฮะก็ต้องมาดูว่าพอมันจบ5คลื่นตรงนี้นะครับมัน จะกลายเป็นแบบนี้ไหม นะฮะตรงนี้นะครับมันจะกลายเป็น A B C แบบนี้ไหมนะครับถ้าการขึ้นมาเนี่ยในชุดเนี้ยขึ้นมาแค่3คลื่นแล้วพักตัวลงอีก1ชุดเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็น A B C เพื่อจะเป็นคลื่นA B C D E เพื่อเป็น ตัว triangle นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไอ้คลื่นชุดนี้แน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะลงเป็น5คลื่นนะฮะแล้วแต่ว่าความเป็น5คลื่นตรงเนี้ย มันมีความก้ำกึ่งระหว่างการจะเป็นแฟลตแบบ wick B แบบนี้นะครับแล้วก็ พอมันจบ5คลื่นเนี่ยแต่ว่าตัว5คลื่นแทนที่มันสิ้นสุดมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นไงมันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็น A แล้วก็ขึ้นมาเป็น wick B เป็น truncate อ่ะคือเพื่อที่ขึ้นมาเป็นซิกแซกในรูปแบบ truncate อ่ะขึ้นมาเป็น B แล้วก็ลง C เนี่ยก็จะกลายเป็นA B C D E แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้นะครับ พอมันลงมาจบ 5 คลื่นแล้วมันดีดเหนือ high เนี่ยนะครับมีโอกาสที่ชุดนี้จะเป็น 1 ของดีกรีถัดไปนะครับ ดังนั้น ตรงจุดนี้ต้องมอนิเตอร์นะครับ ถ้าหากมันขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับต้องรอให้จบชุดคลื่นหลังจากที่มันลงมา 5 คลื่นตรงนี้จบนะฮะต้องรอให้มันจบชุดคลื่น1คลื่นชุดเนี้ยให้มันดีดเหนือ high เนี่ยนะครับแล้วมันให้มันพักตัวก่อนนะครับแล้วให้มัน แล้วค่อยมาเข้าตรงเหนือ high เนี่ยนะครับ ต้องให้มันขึ้นมาเหนือ high เท่านั้นนะฮะ ประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดชุดนี้ลงมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเป็น triangle เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือลงมา 5 คลื่นเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเป็นคลื่น B แล้วลงมาคลื่น C อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็น truncate ลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น A นะ B C นะครับ แล้วก็จะ expect ว่าจะขึ้นมาอีก3คลื่นตรงนี้แล้วก็ลงอีก 3 คลื่นเพื่อเป็น E แล้วค่อยขึ้นนะฮะ ก็จะมีอยู่นะฮะมุมมองในลักษณะแบบนี้นะครับ สองมุมมองในเบื้องต้นนะสองมุมมองในเบื้องต้นนะครับ แต่การที่ตัวนี้ขึ้นมาแค่ 78%ไม่ แถวแถว70-80%ตรงแค่นี้มันก็ควรที่จะเป็นถ้าเป็น flat นะมันก็จะเป็นแค่ wick B นะฮะมันก็จะเป็นแค่ wick B แต่ถ้านะครับ การลงมา 5 คลื่นตรงนี้แล้วมันไม่ดีดขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วมันขึ้นมาเป็นคลื่น B อย่างเงี้ยลง C อย่างเงี้ยก็จะกลายเป็น triangle นะฮะก็ น่าจะเป็นมุมมองประมาณนี้นะฮะมุมมองประมาณนี้สำหรับ วันนี้นะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผม พยายามอธิบายนะครับ โดย ชุดนี้นะครับมันลงมาในบริบทแรกเนี่ยเป็น truncate zigzag นะฮะแล้วก็ขึ้นมาเป็น truncate zigzag เนี่ยนะครับ คือด้วยความที่ correction เนี่ยนะครับมันสามารถเกิดได้โดยชุดแรกเป็น 3 3เนี่ยถ้าตัวนี้เป็น 5เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็น flat ไงคือ A B C แบบนี้เป็น flat แล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะและหรือนะครับตัวชุดที่ลงมาเนี่ยมันลงมา 5 คลื่นแล้วมันไม่ยอมจบมันขึ้นมา 3 คลื่นแล้วมันทิ้งตัวลงต่อนะฮะ ทิ้งตัวลงต่อกลายเป็นซิกแซกอีกชุดหนึ่งนะฮะอาจจะเป็น truncate หรืออาจจะ ทิ้งห่างลงมานิดนึงก็ได้นะครับ แต่ให้เป็นซิกแซกเนี่ยนะฮะ ก็ชุดนี้ก็จะกลายเป็นนะ A B C D E แบบนี้นะครับแล้วค่อยเบรกขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นtriangle นะครับ เพราะว่านะครับคือต้องเข้าใจว่าไอ้ชุดที่กำลังจะขึ้นไปเนี่ยเป็นชุดสุดท้ายของชุด degree ไอ้เนี่ยนะฮะ degree ใหญ่เนี่ยฮะ degree micro ตัวเนี้ยนะฮะดังนั้นมีโอกาสที่เป็น triangle นะครับ แต่ก็ไม่ทิ้งประเด็นการเป็น flat นะครับในตระกูล wick B นะฮะถ้าหากว่าจบ 5 คลื่นตรงนี้แล้วดีดขึ้นมานะครับ เหนือ high ตัวเนี้ยนะครับ ผมมองว่า มีโอกาสที่ดีขึ้นไปเลยนะครับ ก็รอให้มันขึ้นมาก่อนเป็นชุดแรกก่อนนะครับ ก็คือ สมมติมันจบตรงนี้นะแล้วมันขึ้นมาเนี่ยนะฮะรอให้มันจบขึ้นหนึ่งก่อนไม่ต้องเสียดายนะครับ รอให้มัน pull back ลงมานะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปยืนยันด้วยการอยู่เหนือตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเข้าสุ่ม4สุ่ม5นะมันก็มีโอกาสที่จะนะครับผิดทางนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจว่าจะนะครับเข้าในจุดที่ ราคาต่ำสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมองฟอร์มมาเป็น D แล้ว E เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้าข้างล่างนี้ได้นะครับ จะได้ stop loss ด้านล่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ